พี่น้องพี่น้อง พออีกแล้วพออีกแล้ว พออีกแล้วสิพอได้แกงอยู่ติพี่น้องเบิ่งแต่ว่าดอกบานแล้วพี่น้องพี่น้องป้องไป ยายบนมาซองเห็ดผู้เดียว มาหาเห็ดผู้เดียวซองสิคืออยู่พี่น้อง ไว้แต่มาเปิดแม่ละเบิ่งละเบิ่งนี่ ไว้แต่มาเปิดจะมันเกิดแต่ยามใดพุ่น บานแล้วพี่น้องเบิ่งดอกบานแล้ว โอ้ยเอาเอายายบนหาอีกก่อนพี่น้องหมานหมานในเด้อหมานหมานในเด้อฝนก็แห้งตั้งแต่สิตกฟ้าห้องหึมหึมอยู่พี่น้อง แต่ว่ามันบานแต่ยามใด เบิ่งแต่มันเกิดแต่ยามใดละเบิ่ง อุ้ยอุ้ยอุ้ยละเบิ่งแต่ว่ากับว่าท่านนี่เน่าดอก กำลังงามอยู่แข็งปึ้งปึ้งอยู่เอาได้อยู่เนาะ โอ้ได้แกงอยู่ได้แกงพี่น้องเอ้าเอ้า เก็บไปอีกเรื่อยๆ มันบ่ได้เทียละหลายดอกว่าทุกคน นี่มันได้เทียละซ้ำหนึ่ง สามดอกสี่ดอก บานแล้วมีแต่ดอกบาน อืมมันก็สิได้ไปเรื่อยๆอยู่แต่ว่ามันบ่มันบ่เกิดเป็นหมู่มันเกิดเป็น เป็นยอมเป็นยุมอีหยังสิแหม โอ้ยหาไปหาไป พี่น้อง พออีกแล้วพออีกแล้ว โอ้ยลุง มันสิเกิดอยู่แต่ แต่ว่ามัน ฝนบ่ตกต่อเนื่อง อืมอืม ปลูกไว้ มันเกิด ไปล่ะหมู่มันมีบ่ หมู่มันมีอีกบ่พี่น้องป้องไป เสียแกงอยู่ดิโอ้นั่นเด้ดอกนึงอีกอ่ะ <laughs> น้องเห็นน้ำยายบนบ่ นี่กระเป๋าถุงผ้ายกระได นี่เด้ดอกนึงไหม โอ้ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ โอ้โหแล้วบ่เงาะขึ้นบ่ได้ ขาหงิกขางอเบิด พี่น้อง ป๊าดแล้วบังขาเพิ่น มันเปื่อยอยู่นี่ โอ้ยมันคาปลาหยาเนาะ เงาะก็สิอยากเกิดจนมาตัว เออได้แล้วได้แล้ว ได้สามดอกไว้ตรงนี้ นี่ก็ มันหายากอะทุกคนเพราะว่ามัน หกเลยหกใบ หกใบยูคานี่แหละ ก็เจ้าตัดแล้วมัน ทับถมกัน หาไปเรื่อยๆสิได้บอนละดอกสองดอกไปจังซี่แหละ มันบ่เป็นหมู่ดอก นี่พี่น้อง ดอกเดียวตั้งโตมองอยู่ ญี่ปุ่นกำลังว่าสิกลับบ้านแล้วเด้ โอเคอยู่ นี่ดอกบางไง อืมโอเคอยู่เนาะ ว่าสิกลับบ้านแล้วมันบ่มีแหม่ มันแห้งเสียงฟ้าก็ห้องเฮิมเฮิมอยู่ย่านฝนตกห้ำ ย่านมันออกไปบ่ได้สันเด้ โอ้ แต่แกงแล้วล่ะพี่น้อง โอ้ยเนาะไปทุกคนกลับบ้านพูนฝนมืดมาละ ฝนมืดมาแล้วเดี๋ยวมันจะออกไปไม่ได้ เฮ็ดก็ได้ไปเติมกันก็ของลูก ได้มากก็สิพ่อได้ก้อยได้แกงของเขาอยู่ดอก นี่ นี่บนได้ก็ได้หลายเติบอยู่ ทุกคน นี่บนได้หลายเติบอยู่มันจะดอกงามๆ เอาไปบ้านนี้เมื่อบ้าน เพราะว่าพูดอะฝนมืดมาแล้วฝนฝนสิตกค่ำมันไปบ้านบ่ได้ โอเคบ๊ายบายสำนีละเดี๋ยวไปหอดบ้านยังมากันทุกคน มาแล้วพี่น้องหอดบ้านแล้ว นี่แหละจะได้ เขาจี
ดอกส่ำฝ่ามือ
เขาจีอันนั้น สิพากันต้มแล้วก็จีก้อยพะนะเขาจีก้อยพะนะอืม เอาได้กินอยู่ดอก อืมบ่ทันได้เท่าดอกกำลังได้พอกินล่ะอืม กำลังบานซ้ำนี่ล่ะมันยังค่อยต้มง่ายเห็นบ่หนักตึงๆอยู่ เออขันดอกจีจีหน่อยๆยังสี่นี่โอ้ขมเนี่ย นี่ละไป เลี้ยวแรงแล้วน่ะ อืมพากันอยากไร ฮอดบ้านแล้วฟ้าแล้วฝนหึมหึมมาจะสิตกบ่ดอกอุ้ย